โอ้ย มา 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 โอ้ เอาเก็บเลย ส่วนล่างเลย โอ้ แม่นดีเลย เด้อ โอ้ ปลาดุกตัวนี้ไหม โอ้ มันจะเอาไว้เลย โอ้ย เอา มา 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 เออ ครับ สองตัว แหม กินติดต่อกันเลย สามตัวพี่น้องเอ้ย ดู ดู โอ้ ตัวงาม ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนครับผม มื้อนี้น้ามนต์พากัน มื้อนี้มาใส่เบ็ดครับพี่น้อง มากันสองคนครับ มากับพรานเกียมพี่น้อง มื้อนี้มาใส่เบ็ด เบ็ด 50 หลังครับ ใส่หน้าเขาครับพี่น้อง มื้อนี้มาหมายใกล้บ้านนะครับเด้อ ครับ คลิปก่อนน้ามนต์ไปหนองหานครับ บวชครับพี่น้อง บ่ได้ปลา ก็เลยไปลงให้พี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ก็เลยมาใส่นำบ้านครับผม มาลองเบิ่ง ไปทางไกลบ่ค่อยหมานครับพี่น้อง ครับ นี่ก็เหยื่อฮวกคือเก่าครับ เอาใส่ถังใหญ่มันขวม ลองถังน้อยเบิ่ง เวลาไปก็ใส่สองสี่โลครับนี่ ง่ายดีครับ เบ็ด 50 หลังพี่น้อง อ่ะ ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงโดยประมาณ น้ามนต์ก็สิไป แล้วก็เสียบเหยื่อไปเลยครับผม มื้อนี้ก็มากับพรานเกียมเก่าครับ พรานเกียมนี่เพิ่นบ่ได้ออกศึกโดนแล้วเด้พี่น้องเอ้ย สวัสดีครับพรานเกียม สวัสดีครับ
ผมพรานเกียมครับ บ่ได้ออกศึกโดนนะครับ เพราะฤดูกาลมื้อนี้ว่าสิมานำน้ามนต์เพิ่นครับผม
ครับ อันนี้พรานเกียมพี่น้อง พรานเกียมใส่ไส้เดือน
ช่วงนี้ฤดูนี้ ช่วงใหม่ๆ ผมมักสิเดือนเดือนน้ามนต์
โอ้ ไส้เดือนงามดี
เออ นอกจากน้ำนี่แหละ
เบิ่งวิธีปักไส้เดือนพี่น้อง
ผมก็เสียบธรรมดาหัวเดียวนี่
ปักใต้หัวมันบ่
ครับผม ขอหัวมันเลยนะ ไม่ได้เห็นแล้ว
เออ พรานเกียมเพิ่นบ่ค่อยได้ออกช่องเด้พี่น้องช่วงนี้ เพราะว่าช่วงเมื่อกี้เพิ่นพักผ่อน
พักผ่อน หัวแต่สิออกงานครับผม
หัวแต่สิออกงาน
เดี๋ยวก็เห็นกันเรื่อยๆ ครับ
เดี๋ยวก็สิเห็นกันเรื่อย
ๆ หัวสิออกงานครับผม หัวจะมาเล่น
พรานเกียมนี่เล่นไส้เดือนนะพี่น้อง แต่ว่าน้ามนต์เล่นฮวก
ครับ อันไหนที่ดีกว่ากัน ก็สิกินทุกอย่างแล้วเนาะ
แม่น
อ่ะครับ ติดตามไปได้มื้อแลงอ่ะ
ต้องกาแฟพี่น้อง กินกาแฟแล้วจะได้ลงไปยามเบ็ด
กระชุ่มกระชวยนะเอาเนาะ
เออ กระชุ่มกระชวย
วางเลย โอ้ โอ้
วันนี้ต้มน้ำกาแฟ กินกาแฟแล้วก็สิได้ลงไปยามเบ็ดแล้วครับ พรานเกียมพี่น้อง โอ้ เอาเกียมเอ้ย สุดยอดเด้อ สุดยอด สุดยอด อันนี้ก็ได้เวลาแล้วครับ 2 ทุ่มโดยประมาณ ครับ 2 ทุ่มกว่าสิ 3 ทุ่มพี่น้อง <coughs> ยามเบ็ดครับ ครับ น้ำมันก็สิไปกันสิเรื่อยๆ แล้วครับผม เดี๋ยวได้พ้อปลาก็สิถ่ายเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่มีช่วงหกอยู่ อันนี้เป็นไงนี่ ไม้กายสิทธิ์ อ่ะ บ่ร้อน ไปครับ ทางนี้ก็เป็นป่าหญ้าคาพี่น้อง โอ้ คันนี้มีอาการพี่น้อง โอ้โห โอ้โห คันนี้มีอาการครับ คันนี้มีอาการครับ โอ้ ปลา โอ้ ปลาเข็งพี่น้อง ตัวใหญ่อยู่ โอ้ หลุดสะนอนนอพันกอเขา นี่ครับ โอ้ ปลาเข็งพี่น้อง ตัวงามอยู่ นั่นนะครับ หนึ่งแต้ม แต้มแรกครับพี่น้อง ปลาเข็ง มาแล้ว พันเกียม
ฮะ
พันยังตัวไว้
อีกสองตัวครับผม
ปลายัง
ปลาค่อ
ค่อ
นี่ปลาสองตัว
โอ้ โอ้ คันนี้มีอาการครับพี่น้องโอ้
มีอาการ
พันเกียมมาปลดให้ดู พันเกียมเร็วๆ
เต้เต้เต้ นี่ มีอาการ โอ้ โอ้ ปลาดี
โอ้ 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 พันเกียม เอามาเลย
นี่เนาะ
โอ้ย ครับ อันนี้เบ็ดน้ำมนต์ครับพี่น้องเนี่ย เอาละเว้ย
งามเลย
มาแล้วเว้ย
เอ้ย อ้วนเลยตัวนี้
อ้วนแล้ว ปลาอ้วนแล้ว
อ้วนแล้วเนาะ
พันเกียม ครับ เบ็ดก็มั่วกันอยู่นี่แหละครับ ซับกันไปซับกันมาอยู่ให้หน้าซีหาให้ เพราะว่ามันมีแค่นี้น้ำ
โอ้ หลังนี้ก็เป็นที่
ฮะ โอ้ เดี๋ยว โอ้ ยังไง อาวุธลับบ่ โอ้โห
โอ้ย
หลุม
ตกหลุมอีกทางเลยสิตายก่อน
แล้วสิตายก่อนปลา
โอ้
เออ
มัน เอา มัน
เอา ตักดีๆเด้อ ตักดีๆเด้อ ส่วนเลย ส่วนล่างเลย
โอ้ มันคือแล่นดีแท้
โอ้ คือแล่นดีแท้
แนวนะ
โอ้ พี่น้องครับ ปลาดุกตัวนี้ไหม โอ้
มัน มัน มัน
ปลา โอ้ ปลาดุกตัวนี้ไหม
ตัวนี้ว่าเจ้าเฮ็ดแล้วเว้ย
ปลาเถอะ ผ่านเกี่ยวเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ย พุ่นน่ะ
เจ้าเฮ็ดแล้ว
เอ้ย
ของแท้แท้วะ
ของแท้แท้วะ
โอ้ ล้างเอา ล้าง
เอา ล้าง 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 ไปล้างก้อนขี้ดิน โอ้
โอ้ มันสกปรกเว้ย ของแท้แท้วะ ของแท้แท้ว่า
เนี่ย โอ้ ตัวงามครับ
โอ้ย อย่าปากฉีก ขันมาบ่ทัน
โอ้ เกือบหลุดตัวน่ะ
เกือบหลุดมาหน่อยๆ
โอ้ เกือบหลุดยังหน่อยๆ นึง โอ้ย เอาเกียม
เกือบฉีกเนาะ
เออ เกือบหลุด เกือบหลุด
ตายสอง
โอ้ย ของแท้นี่วะ โอ้ย แนวตักแม่ด้ามเกิด โอ้ย บ่เฮ็ดด้ามใส่แน่นี่
มันบ่ทันได้พร้อม
โอ้ย มันซื้อมาบ่
เออ เขาจะซื้อมา เขางานแม่ไม่เอา มื้ออื่นจัง มื้ออื่นจัง
ไปพี่น้อง
นี่บ่
ไปนำพรานเกียม
โอ้
หึ
มาเด้อ
ฮะ ทิ้งแล้วบ่นี่
เอ้ย บ่กินเด้
หึ
มันบ่กิน มันนั่งอยู่ซื่อ
โอ้ โอ้โห โอ้โห ทางนี้แหละปลา หึ หึ ตักทำไมเนี่ย ตักทำไม
ตักบ่
โอ้ นี่ตักบ่ถืก
เออ มันเหมือน
เอา นี่สิหลุด โอ้ย
อ้าว
ไปเฮ็ดด้ามใส่เลยนะ แนวตักเจ้าน่ะ
เออ ข่อยบ่ทันได้เฮ็ด ต้องข่อยซื้อแล้วข่อยก็มา
เออ แต้มที่สอง
มันมีดาบ
ตัวนี้ตัวรองมันวะ
เออ น้องมัน
น้องมันอยู่นั่น ตัวกระตัวงามอยู่
เออ งามกว่ามื้อคืนอยู่ มื้อคืนก็รุ่นนี้แหละ
มาพี่น้อง มาได้ยินเสียงปลาของพรานเกียม ใจเย็นเด้อ ใจเย็น
ดิ้นสิ
โอ้ย ดิ้น ดิ้นตัวใหญ่
โอ้ย สิตกน้ำมันนี่
นั่น นั่น นั่น
โอ้ย
ของยา ของยา ยาวดี ดึงได้หญ้าเด้อ อย่าไปดึงเสียก
ก็บ่ฮู้ละ
เอ้ย
พันดีแท้วะ
ง่วย เกี่ยวหญ้าเนาะ
โอ้ สิได้เฮ็ดด้ามมันเอา
เออ แต่ยังเฮ็ดด้ามใส่
โอ้ย พันดีแท้เนาะ
ใส่นอปลาไปนี่ โอ้ ไหนได้ตัวปลา เอาขึ้นมาเลย ขึ้นมา โอ้ โอ้ โอ้
ดีครับ
ขึ้นมา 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 เพี้ย
โอ้ นี่คือเงิน
ขึ้นมา ขึ้นมา
ไป ของแท้แท้ว่า โอ้ แข็งงาม
เออ แต้มที่สาม
แต้มที่สาม
กินเลี้ยงกันเลย นี่ครับพี่น้อง ตัวที่สาม โอ้ แต่ละตัวเนาะ
ลูกใบไม่เสียเลย
สวย สวย สวย
อันถ้าแปลกไม่ได้เอาเนาะ โอ้
เอา เดี๋ยวผมไปยามให้ผมก็ได้
ครับ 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 ไป
ไปยามไปก่อน
ของเจ้าเลย
ของข่อยสิมานบ่น้องข่อยนี่
ของข่อยสิเบิดอะไรได้เบ็ดนี่
ว่า
เดี๋ยวเมื่อกี้หลัง
เบ็ดของอ่าวเกียมแล้ว โอ้ เสียงทางนี้ อันนี้เบ็ดน้ำมนต์นี่พี่น้องครับนี่ โอ้ ครับ อันนี้เบ็ดน้ำมนต์ครับ โอ้ ปลาดุกไงพี่น้องครับ โอ้ย มาถึงอ่าวปลาดุกคักๆ เลยพี่น้องเอ้ย นี่ อ่าวเกียมก็ได้ไปสามตัวแล้วเมื่อกี้พี่น้องเอ้ย นี่ของน้ำมนต์บ้างครับ มาที่นี่ นั่น โอ้ เหลืองหุยเลย โอ้ โอ้ย พี่น้องครับ มา มา เอา มา โอ้ อ่าวเกียมครับ บ่แม่นของเจ้า เบ็ดผม <laughs> เบ็ดผม นี่ โอ้ย ครับ นั่นครับ โอ้ งามครับ งาม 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 โอ้ย อ่ะ ครับ คือไฮ่นานี่มันหม่องใส่มันบ่หลายนะครับพี่น้อง คือยังน้ำมนต์บอกกันละ มาหลายคนบ่ได้ ครับ มันอ่าวน้อยเนาะ ครับ ก็ใส่ปนกันมั่วกันอยู่นี่แหละครับ <laughs> ว่ามัน เออ เบ็ดผม ผมว่ามันเบ็ดอ่าวเกียม
เอ้ย บ่แม่น
ปลดให้แน่ ปลดให้แน่
โอ้ เบ็ดคือมันใช่ปะ
ของแท้นี่ว่า
โอ้ ของแท้แท้ว่า
ของแท้นี่ <laughs> โอ้ อ่าวปลาดุกพี่น้อง อ่าวปลาดุก ของแท้เลยอ่าวเกียมเอ้ย
สุดยอดเลยครับ
เยี่ยมเลยนี่
เยี่ยม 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 ของแท้แท้ว่า
อ่ะ ไปเด้อ ทางไผทางมันเด้อ ต่างคนต่างหาอยู่หากิน <coughs> ทางนี้จะฮกจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ป่าหญ้าคาครับ ยาวพุ่นครับ ฮอดพุ่นละ บ่หมุนมากก็บ่มีหม่องใส่พี่น้อง อ่าวมันน้อย ครับ แต่มันก็ใส่มั่วกันอยู่ครับ พรานเกียม นี่หล่อน คันนี้ก็หล่อนพี่น้อง จะฮกจักหน่อยพี่น้อง ไปจักหน่อยละ ฮกหลายเติบเลยละ มาทางนี้ก็มาจูครับ คันเบ็ดที่ได้ปลาค่อโตแรกแล้วพี่น้อง ครับนี่ เอาครับพี่น้อง ยามเบ็ดเที่ยวแรกมาเรียบร้อยแล้วครับ มาเบิ่งผลงานครับผม โอ้ เอาเกียร์มาตีถุงเจ้าดีๆ ด้วย
แล้วก็เลย
ครับ
นั่นแหละ แรกเดี๋ยวมันจะมีก็เอาละ ยามเที่ยวนี้พอได้ไปกินเอา ก็เลยปลาอีกอย่างงาม มันได้งามบ่
พี่น้องครับ จักตัวเอาเจ้านี่
ปลาดุกหกตัวครับ ปลาค่อเจ็ด ปลาค่อสอง
ปลาค่อสอง
ครับ ปลาดุกหก
หกตัว โอ้ พี่น้องครับ
ปลาเจ็ดตัวครับ โลกว่าอยู่
ปลาเจ็ดตัว อยู่ว่าโลกว่าเลย
ยกเบิ่งก็คือว่า 2 โลบ่เกี่ยว
โอ้ย สองหมดเลยอีพ่อมันมีตัวใหญ่ดิ
นี่ก็ครับดีเนาะ เอามือนี่มันด้วย เอาห้องเขียวแหละ เดี๋ยวมื้อเช้าเขาว่ากันอีก
อันนี้ของน้ำมนต์ครับ อ่ะ มาตีถุงให้เนี่ย
เออ ของน้ำมนต์
เออ ตีถุงให้น้ำมนต์
งามงาม
ของน้ำมนต์
ของน้ำมนต์งามกู
สองตัวครับ ปลาค่อตัวหนึ่ง
ดุกหนึ่ง
ปลาดุกตัวหนึ่ง เข็งหนึ่ง
เดี๋ยวเจอกันอีกครับ
เออ เอา เจอกันอีกครับ พุ้นละมื้ออื่นเช้าพุ้นละพี่น้อง
เจ้าครับ
โอ้ ของ
พอได้กินครับผม
ของเอาเกี่ยมมัน
ครับ พอได้กินนี่แหละ
ก็ไปพักผ่อนตัวเนาะ เอาเกี่ยมเนาะ
ครับ มื้ออื่นเช้ายังว่ากันนะครับเด้อบาดนี้
มื้ออื่นเช้า
กินข้าวอาบน้ำนอน มื้ออื่นเช้ายังว่ากันครับ จังเบิ่งกันใหม่ครับ น้ำเต้า
สำหรับมื้ออื่นเช้าเนาะพี่น้อง จังสิมา
ครับ น้ำเต้าจังสิมาให้เบิ่งมาอีกครับ
ไปครับพี่น้อง ช่วงเช้าสิหมานบ่หมาน ยามไว้สี่ห้าคันแล้วพี่น้อง คันนี้สมมีอาการพี่น้องครับ โอ้โห โอ้ เอาแล้วครับ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว เนี่ย เอาแล้วครับ แต้มแรกแหกหมาน เออ อุ้ย ไป โอ้ย ของงาม ตัวงาม ตัวงาม มา อ๋อ ตัวงามครับพี่น้อง โอ้ อ้วนอุปุเลย โอ้ อ้วนงาม อ้วนงาม คนนี้ ฮะ โอ้ แหกหมานแล้วครับ ตัวแรก ไปครับ ไปคันต่อไปพี่น้อง โอ้ น้ำมันได้ยินเสียงปลา ปลาดิ้น ปลาติดเบ็ดบ่ โอ้ ปลาติดเบ็ดพี่น้อง ปลาติดเบ็ด โอ้ ปลาดุก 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 โอ้ ตัวงามพร้อมพี่น้องเอ้ย ปลาดุก ปลาดุก โอ้ย เอาละมันครับ ช่วงเช้านี่พี่น้องเอ้ย มา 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 ครับ เฮ้ย ตัวงามครับพี่น้องครับ โอ้ย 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 ข้างหน้าน้ำมันก็ติดอีก โอ้ย เดี๋ยวเอาไว้ก่อน เอาไว้ ตัวนี้ไว้ก่อน ตัวนี้ไว้ก่อน โอ้ย นี่ครับพี่น้องครับ นั่นครับ อีกแล้วครับ นี่ ไฮ่เดียวกันนี่แหละ นั่นน่ะ โอ้ย ตัวปลาดุกพี่น้องเอ้ย งามครับผม นี่ นี่ อุ้ย คันข้างในอีก คันข้างในอีก อุ้ย สามคันเลยพี่น้องเอ้ย โอ้ย ไป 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 เอาก่อน เอาวางไว้ก่อน มา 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 อุ้ย พี่น้องครับ ตัวปลาดุก นี่ครับ ตัวที่สาม โอ้ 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 มา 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 โอ้ โอ้ย พี่น้องครับ นี่ โอ้ ครับ ตัวปลาดุก เอ๊ะ สามตัวเลยพี่น้อง ไป เอาร่วมกัน โอ้ กินติดต่อกัน สามคันเลย โอ้ หัวแต่เคยเห็นนี่แหละ โอ้ ใส่เบ็ดมาเนี่ย โอ้ พี่น้องครับ ไปครับ นะ มึงดู น้องเอ้ย สองตัว แหม กินติดต่อกันเลย สามตัวพี่น้องเอ้ย ดู ปลาดุก โอ้ย ตัวงามครับ ปลาดุกเว้ย ครับ กระโตกำลังงามครับพี่น้องเนี่ย สามตัวติดต่อกันเลย ตัวนี้ใหญ่กว่า โอ้ย หัวแต่เคยพ้อแล้ว ใส่เบ็ดมากินเลี้ยงกันเลย เดี๋ยวเด้อพี่น้อง ยังมันคม เดี๋ยวทำลายอาวุธก่อน คม คม มีเอฟซีบอกว่านั่นให้ซื้อครีมครับ น้ำมนต์ก็ลองซื้อแล้ว ซื้อแล้วเวลาหนีบปุ๊บมันก็วางไว้จังซี่นี่ เวลาลุกไปยามเบ็ดก็ลืมซะครับ ก็เลยเอาจังซี่แหละ โอ้ สามตัวติดต่อกันเลยพี่น้องครับผม มาอีกแล้วครับผม ไฮ่นาไฮ่นี่ กับไฮ่ข้างเทิง ผมกับพรานเกียมป้อมเอาอยู่นี่ลำคืนพี่น้อง แต่พรานเกียมหมานกว่า หมานกว่าผมหลาย ไปครับ ไปครับพี่น้อง มีเสียงปลาดิพี่ คันที่มีอาการพี่น้องครับผม คันที่มิดๆ มันสิเนาะ เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว ปลาดุกอีกแล้วเนี่ย เนี่ยลักษณะแบบนี้ อึ๊บ เนี่ย นั่นแม่นอีหลีพี่น้อง มา โอ้ย อีกแล้วครับปลาดุก พี่น้อง นั่นครับ ตัวงามครับผม ซุมนี้ยังอันตรายเด้นี่ ซุมนี้รุ่นนี้ รุ่นอันตราย ปลาเข้าไปแล้วนี่ โอ้ย เจ็บแสบ เดี๋ยวนำมันออกใส่ถุงก่อน ไปครับพี่น้อง ไปต่อไปครับ นี่ต้นยูคาได้ยินเสียงดิ้น บัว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  มันเสียงอีหยัง ช่วงเช้านี่ โอ้ย แม่นแล้วพี่น้องครับ แม่นแล้วครับ นั่นพี่น้อง ปลาดุกครับนี่ นู่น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  นั่น นั่น มาครับ เอา ลากขึ้นมาเลยพี่น้อง โอ้ ลากขึ้นมาเลย โอ้ย ปลาแม่เดียวกัน ปลารุ่นเดียวกันพี่น้องครับ อ่ะ เอาถึงไป มาแล้วครับผม โอ้ ช่วงเช้านี่ปลาดุกล้วนๆ เลยพี่น้องเอ้ย ห้าตัวแล้ว ทางนี้อยากฮกแหน่จักหน่อยพี่น้อง ทางนี้เป็นป่าหญ้าคาครับ บ่ค่อยมีคนหมุนเข้ามาใส่ มีแต่น้ำมนต์นี่ล่ะ พี่ว่าผู้เดียว <laughs> ฮกมันได้ก็หมุนมาครับ อ่าวมันแคบนะครับ ครับ จั่งไฮ่นาไฮ่นี่นี่ครับ ส่วนทางพุ้นก็เบ็ดพรานเกียมครับ ปนกันสลับกันไปมั่วซั่วแล้วครับ ก็มีไฮ่นี่นะครับผม ครับ กับไฮ่นี่ครับ กับไฮ่ข้างหน้านะ ไฮ่กอไผ่เท่านั้นล่ะ ก็เลยใส่ปนกันนี่แหละครับ โอ้ ปลาบ่อน คันนี้มันคือนิ่งเลย โอ้ พี่น้อง ปลาค่อ โอ้ พาดกินแต่โดนแล้วได้นี่ นั่น โอ้ ตัวงามอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ตุ๊บ บ่ดิ้นเลย ยังว่าเหย้าเติบแล้ว เมียเติบแล้ว นี่ครับ ตัวงามอยู่พี่น้อง ปลากำลังเริ่มอ้วนแล้วเด้อ ปลา อวบขาวปุ้มปุ้นเลยพุ่น อ่ะ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้ว ช่วงเช้านี่พี่น้องเอ้ย โอ้ อากาศดีๆ ฝนกำลังสิตกรินอีกแล้ว <laughs> โอ้ ช่วงนี้ฝนตกบ่เป็นน้ำเป็นตอนครับ ทางนี้ ตกบ่ลำกอย ตกบ่ตั้งใจตกพี่น้อง ทางบ้านน้ำมนต์ โอ้ย เป็นไงพรานเกียม หมานบ่เจ้าช่วงเช้านี่
ช่วงเช้าบ่ครับ
เออ
ได้ปลาค่อสี่ตัว ปลาเข็งสอง
โอ้
จบข่าว
ใครอยู่ ได้ปลาค่อสี่ตัวติช่วงเช้านี่
ครับผม
โอ้ หมานตัวเจ้า
ครับ
มื้อคืนก็ได้ปลาดุก
ปลาดุก
เจ็ดตัวเว้นบ่
เจ็ดตัว
โอ้ เจ้าเนาะ ตัวงาม
ปลาสาม
ครับ
นี่ครับ ไปนั่น
ผมก็ได้หมานอยู่เช้านี่
โอ้
ปลาดุกพี่น้อง แต่ว่าตัวน้อยกว่าของพรานเกียมอยู่
ไปได้ยามเช้าตัวนี้
ยามเช้า
โอ้ย มายามเช้าตัวนี้
อันนี้ปลาเมื่อคืนนี่ ปลาดุกตัวหนึ่งครับ ปลาค่อตัวหนึ่ง
อ๋อ
ได้เมื่อคืนนี่สองตัว
อ๋อ ที่เมื่อคืนนี่
เออ อันนี้ได้ของใหม่หนึ่งแต้ม
เดี๋ยวกลับไปนอน สองตัว ปลาจะมาน้ำเช้าตัว
สองแต้ม แต่ว่าตัวว่างามกว่าของพรานเกียมหรอกพี่น้อง
โอ้ งามเขาละปลา
โอ้ ปลาค่อครับ ตัวงามอยู่ตัวเดียว
เนี่ยที่ไหน
เพราะว่ากินแต่เด็กก็ได้นี่ ขี้นี่แข็งแหละ ครับ ปลาดุก
งามเลย
กำลังขี้เดือนรุ่นนี้เนาะ พรานเกียม
โอ้ย ว้าย
แกงใส่น้ำมันสม
คักควรจะต้ม ทานปลาแดก
เอา เขามีไฮไลท์อยู่ มีไฮไลท์อยู่ มีไฮไลท์อยู่ตัวหนึ่งอยู่
โอ้
มีไฮไลท์อยู่ <laughs> เอ้า จักแต้มแล้ววะ สี่แต้ม ห้าแต้ม
โอ้ ครับ มาน้ำเช้า
นี่ครับ
โอ้ ปลาค่อก็งาม
ปลาค่อก็ตัวงามงาม
เรื่องอ้วนอยู่
ปลาเข็ง ปลาเข็ง สองตัว จับยากปลาเข็ง
ปลาค่อก็งาม
มาอีกก็ได้อีกรถแล้วนี่
เนาะ
เออ มาอีกก็ได้อีก มันอีกรถแล้ว เพราะว่า
แต่กับมือใหม่
ครับ พักผ่อนซะจักมื้อซะ
จักสามมื้อ ครับ สองมื้อพู้นละเนี่ย มันนำเนี่ยก็จะมาเฮา
เอาพี่น้องครับ สำหรับช่วงเช้านี้ก็เรียบร้อยแล้วครับ ใส่เบ็ด กู้เบ็ดเรียบร้อยแล้ว ครับ หากินใกล้บ้านพี่น้อง คลิปนี้จั่งใดก็ฝากพี่น้องกันเด้อครับเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้น้ำมนต์พาลุยนะครับ มื้อนี้คลิปนี้พรานเกียมเพิ่นบ่ได้ออกศึกมาโดนแล้ว อันนี้คลิปแรกของเพิ่นนี่ครับนี่
คลิปแรกครับผม
วันนี้ก็สิได้กลับบ้านแล้วครับผม คลิปนี้ลาแล้วครับพี่น้อง สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผม เป็นแรงใจให้พรานมนต์เลยครับ
เอาปลาพรานเกียมพี่น้อง
ครับ รอบเช้าคือนี่จัง
รอบเช้าบ่นี่
ครับผมเด้อ รอบเช้า
โอ้
คนหนึ่งครับรอบเช้า
โอ้ยบ่ปนเลย
งาม โอ้ งาม
งาม งามอยู่
อ้วนเนาะ จิ้งหรีดมาใส่ลองมึงเบิ่งอ่ะ
แม่น เอาจิ้งหรีดมาใส่ลองมึงเฮา
จิ้งหรีดลองมึงเอา
แม่น
ปลาน้ำมันไม่อยู่ อ่ะ โอ้ งามรอบเช้าเนาะ
อันนี้ปลารวมของน้ำมนต์ครับนี่ นี่ปลารวมพี่น้อง ปลาดุก
โอ้ เอาละ เอาละ ไข่ก็เป็นไป
ปลาดุก
ไก่อยู่
ปลาดุกผมได้หกตัวอยู่เด้ เอาเกี่ยม แต่ว่าตัว โอ้ ตัวบ่ใหญ่เท่าคือของเจ้า
ข่อยได้ลืมเจ้า ครับ ตัวจริงๆ
ถ้าปลาค่อก็ตัวงาม อ่ะ ปลารวมพี่น้อง ปลารวม โอ้ย ไปกลับบ้านเฮา กลับบ้าน เก็บของกลับบ้านตัว